จิติพิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมะซารติสัตถะเทวมนุสานางพุทโธภควาตีสวากาตโตภควตตาธรรมโมสันฑิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตังเวทิตัพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภควตโต Liberal, สุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชูปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุลิสปุคาราเอสะพขาวโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิณโยอัญชาลีกาเรณิโยอันุตรังคุญยเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยาสังธาสังโกนังอุปสติสิเนหังมาตาปิตาวะโอราหังบะโพตันจะมหาราชตาวังมังโพสัตุโนทิปังกาเรเทโวสุโพเสธีิกินจีเทวเยสัโกปจชังทัสมิงกินเนวทัตตาปียังกันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะเนยมณีจินดาปียังจะทะานังสเพชนาพหูชนาปียังมา สักตะวาพุทธรรตานังโอสถทังอุตมังวรางหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตชนะโสทินานัสันตุปัทฐวาสัพเพทุขาหูปะสเมนตุเตสัคตะวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวรังปาริราหูปะสัมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสันตุปัทฐวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักตะวาสังขารตานังโอสถทังอุตมังวรางอาหุนในยังปาหุเในยังสังฆเตชนะโสทินา นัสันตุปัทถวาสเพโรคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรานัสัมปโนสุขโตโรกวิทูอนุตาโอปุริสธรรมสซาัติสัทธาเทวมนุษสนังพุทโธภคควาตี สวาฆาโตภะคะวตาธรรมโมสันติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปจัตตังเวทิตาโพวินโูหีเตสุปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกสร้างโคุชุปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกสังโคลยายะปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกสร้างโคสามีถิปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกสร้างโค ญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุขคาราเอสพะขวัตโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริการณิโยอนุตตรังคุญยเกตังโลกัสัตตีจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนางอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตาวังมังโกสัตตุโนทีปังกาเรเทวสุโพเสธิ กินจีเทโวเยสโกปัชงทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุเมสิที่ลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะท่านังสเพชนะผภูชนาปียังมะมะสักกัตวาพุทธรรตนังโอสะทังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษานังพุทตเตเชนัสนุทินานสันตุปัทถวาสเพทุขาวุปสเมนตุเต สกัตตวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวรางปริราหูปะสัมนังธรรมเตเชนโสตินานัสันตุปัทถวาสเพเพยาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาสังขารัตนังโอสถทังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคเตเชนโสตินานัสันตุปัทถวาสเพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตรโรกาวิทูอนุตตโรปุริสสะธรรมสาราทิสัทธาเทวมนุสสางพุทธโภคะวาเตสวาคาโตภะคะวตาธรรมโมสันิติโกอาการิโกเอหิปสิโกโอปันัยโกปัจจัตังเวทิตตโพวินยูหีเต สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคคราเอสภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชาลีการะนิโยอนุตตรังคุญยักเเังโลกสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทวสุโพเสธีกินจีเทวเยสกกปจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีพุโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาะภูชนาปิยังมา สักตวาพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวะรังหิตังเทวมนุษานางพุทธเตเชนะสสทีนานัสันตุปัทถวาสเพทุขาวูปัสเเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวะรังปริราหูปัสสะมังธรรมเตชนะสสทีนานัสันตุปัทถวาสเพพยาวูปัสสเมนตุเต สกัตตวาสังขารตะลังโอสัทังอุตมังวารังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานัดสันตุปัทฐวาสเพโรคาวุปสเมนตุเต